นะครับเป็นกลุ่มนักอนุรักษ์และนิยมธรรมชาติที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเขาได้ออกสำรวจความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นน้ำต่างๆระบบนิเวศต่างๆนะครับแถวๆที่หาดใหญ่นั่นแหละจนไปพบกับกลุ่มนก
ใช่
ที่น่าสนใจมากคุณโน้ตฮะ
ใช่ครับ อันนี้คือเขาสำรวจที่อ่าบ่อบำบัดน้ำเสียอำเภอหาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลา ก็พบกับกลุ่มนกกาบบัวเนี่ยซึ่งเป็นนกน้ำขนาดใหญ่นะครับ เป็นจัดเป็นนกในวงนกกระสานะครับ
ครับ
ก็สีสันเขาถ้าเกิด อันนี้ที่ผมเรียกนะเขาผมจะเรียกว่าเหมือนกับฟลามิงโก้เมืองไทยอ่ะเพราะว่าเขาสีสันถ้าเกิดเป็นต่างประเทศก็เหมือนกับนกฟลามิงโก้อะไรมานะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็มารวมฝูงกันออกหากินเป็นกลุ่ม กว่า สี่สิบ ตัวนี่ครับเป็นภาพจากมุมสูงนะครับ ถ่ายจากโดรนมา ก็
อืม
สร้างความประทับใจแก่พวกนักอนุรักษ์ นักนิยมธรรมชาติ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปดูกิจกรรมในช่วงวันหยุดเนี่ยแหละครับ
ครับ
เพราะว่าในตัวสวนนกกาบบัวเนี่ย ถือว่าปัจจุบันเนี่ยสถานะเขาเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
อืม
และจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองชนิดหนึ่งครับผม
อืมปกติเขาถิ่นเขาก็อยู่ในในไทยอะฮะคุณโน้ต
เขาจะเป็นนกอพยพ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ครับผม
ก็คือมาอพยพหนีหนาวมานะพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ถิ่นเราเนี่ยเราก็ตั้งชื่อแบบไทยๆ
ใช่ ครับ
นกกาบบัวแสดงว่ามันก็มีต้องมีช่วงหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่ไทย
ก็มีมีเขาจะกระจายไปทั่วเขาจะกระจายตามแหล่งน้ำออกหาไปหากินไปทั่ว
อืม
อย่างประเทศไทยสมัยก่อนเนี่ยมีเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันลดจำนวนลงไป
อืม ครับ
และหรือแม้แต่ในภาคใต้เนี่ย
อืม
เดิมเนี่ยเขาสำรวจเจอเฉพาะที่พัทลุง
ครับ
แต่นี่ก็ มีถือว่า ระบบนิเวศสมบูรณ์แล้วก็มีมีกระจายมาที่จังหวัดสงขลาด้วยครับผม
อืม นี่ครับนี่ครับก็เลย คณะกลุ่มนักอนุรักษ์และนิยมธรรมชาติที่หาดใหญ่นะครับก็เลยไปเก็บภาพสวยๆเนี่ยมาให้เรานะครับเพื่อที่จะเผยแพร่นะครับนี่ฮะสวยงามนะครับเห็น
ครับ อืม ครับ ใช่ น่าจะเป็นอนาคตน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูนกอีกที่หนึ่งสำหรับ คนที่อยู่ทางภาคใต้ได้เลยครับผม
ครับ นี่ครับขอขอบคุณไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
อืม ครับ